อาจารย์บัณฑิตครับถ้าเทียบประเทศไทยกับประเทศอื่นๆขณะนี้เนี่ยมันเกิดปัญหาที่อียิปต์ แล้วก็ประเทศใกล้เคียงอียิปต์ในแอฟริกาก็เกิดปัญหาประชาชนลุกขึ้นมา มันเกิดจากความ
ยีแมนทูนิเซีย
ตูนิเซียอะไรพวกนั้นนะครับ
เซีย กับกับ
มันเกิดจากความเหลื่อมล้ำใช่ไหม
ที่จริงผมไม่ใกล้ชิดกับ ทางด้านเศรษฐกิจการเมืองของประเทศเหล่านี้พอแต่เท่าที่ อ่านข่าวมาเนี่ย ผมคิดว่าผู้ที่ออกมาออกมา คล้ายๆกับว่าแสดงแสดงพลังเนี่ยก็ก็ก็อ้างเหตุผล ของความเหลื่อมล้ำที่เขาก็เป็นเป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกัน แต่ในกรณีของประเทศไทยเนี่ยอยากจะเรียนว่า เราไม่ได้อยู่ในสภาพที่เรา ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้
อืม
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มการแข่งขันในระบบการดูแลการใช้กฎหมาย การปฏิรูปภาษีและการปรับปรุงวิธีการใช้จ่ายของเงินเพื่อสวัสดิการต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าในการตัดสินใจที่จะทำไม่ทำเนี่ยต้องอาศัยการมองภาพระยะยาว มากกว่าภาพระยะสั้น แต่ผมคิดว่าส่วนนี้การให้ความสำคัญเรื่องระยะสั้นเนี่ย อาจจะเป็นอาจจะเป็นข้อจำกัดสำคัญที่สุด ที่ทำให้การตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถูกตัดสินใจในเวลาที่ที่ที่เอ่อที่ ที่เร็วพอ
อาจารย์บัณฑิตบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง
นะฮะ
ที่จะต้องตัดสินใจและต้องทำในระยะยาวให้ได้ ตกลง ที่พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่สามารถจะลงเอยที่รัฐบาลอภิสิทธิ์ ที่บอกว่าจะยุบสภาภายในปีห้าสี่เนี่ย ตกลงทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ที่จริงคนที่เป็นรัฐบาลเนี่ย ถ้ามีอำนาจรัฐในมือเนี่ยผมคิดว่าเขา จะ initiate หรือเขาจะเริ่มต้นนโยบายอะไรก็คงจะทำได้นะฮะ
คงจะเริ่มต้นได้
แต่ผลของการทำเนี่ยผมคิดว่าเราไม่ควรจะไปรอให้ปัญหาครุกรุ่น จนกระทั่งเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วนะฮะสร้างความยุ่งเหยิงแล้ว เป็นเป็นเรื่องที่สร้างความไม่มีเสถียรภาพแล้วแล้วค่อยมาคิดทำ สิ่งเหล่านี้สามารถจากการปฏิรูปภาษีเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มทำได้นะฮะ การเปิดผู้เล่นให้มีการแข่งขันกันมากขึ้นในธุรกิจสาขาต่างๆอันนี้ก็สามารถทำได้ซึ่งอย่างที่เรียนไปแล้วว่านอกจากภาษีกับการใช้จ่ายแล้วก็มีกฎไงก็คือสิ่งที่เราเขียนเองเนี่ย ว่าเราจะให้ใครไม่ไม่ไม่ให้ใครให้แข่งขันได้กี่
ตรงน่าจะเริ่มทำได้
ผมคิดว่าในทุกสมัยเนี่ยเริ่มทำได้
แต่ถ้าถ้ามีคนเขาบอกว่าถ้าลองรัฐบาล ไหนทำจริงๆเนี่ย อาจจะลงเอยที่รัฐบาลอยู่ไม่ได้เหมือนกันอาจารย์จะว่าไง
จริงๆรัฐบาลของเราเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอด แต่ถ้าเผื่อเรามองในแง่ของประโยชน์ ที่ระบบเศรษฐกิจของประเทศจะได้จากมาตรการระยะยาวเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ควรทำผมถึงผมถึงบอกไงว่าข้อจำกัดสำคัญอยู่ที่ <laughs> การให้ความสำคัญกับเรื่องระยะสั้นมากกว่าเรื่องระยะยาวซึ่งอันนี้เนี่ย
อืม ครับ
เป็นจุดที่แตกต่างหลายๆประเทศที่เขาตัดสินใจโดยการมองภาพระยะยาวเป็นเป็นเป็นสำคัญเนี่ยจะไปได้ดี เพราะทุกทุกอย่างจะคล้ายๆกับจะเกื้อกูลกัน
มันจะมุ่งไปหาจุดเดียวกันในระยะยาว
มันจะไปหาแล้วก็จะช่วยเรื่องของความกินดีอยู่ดี ความสงบความสามารถในการแข่งขันหลายประเทศก็ผ่านจุดนี้มาแล้ว
ครับอาจารย์สมชัยครับเรื่องทั้งหมดที่เราพูดกันจะลงเอยในรัฐบาลอภิสิทธิ์ นี้ ห้าสี่เนี่ยได้ไหมครับ
เริ่มได้เริ่มได้นะครับจริงๆถ้าให้เครดิตรัฐบาลนะฮะอย่างท่านนายกอภิสิทธิ์เองเนี่ยท่านก็มีการมองระยะยาวด้วยนะฮะอย่างเช่นในเรื่องของสวัสดิการ อย่าลืมว่าท่านนายกอภิสิทธิ์เป็นคนแรกๆที่พูดว่าอยากจะให้มีระบบสวัสดิการทั่วหน้าภายในปี หกสิบ
อืม
นะฮะซึ่งอันนี้เป็นการมองยาวแน่นอนนะฮะก็คืออยากให้มีตรงนั้น ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าเข้าใจว่าสภาพความเป็นจริงทางการเมืองเนี่ยทำให้เสียงเสียงพูดแบบนี้ของท่านนะดูเหมือนเบาลงเบาลง นะฮะอย่างเช่นตอนหลังก็ออกออกเป็นรูปของประชาวิวัฒน์ซึ่งซึ่งมันมันดูเหมือนขาดวิ่นนะดูเหมือนกับมันไม่ใช่ระบบสวัสดิการที่มันเต็มทั้งระบบเช่นไม่มีการดูเรื่องของสวัสดิการของเด็กของคนคนแก่อย่างจริงจังอะไรต่างๆที่ว่ายังขาดตรงนั้นไปนะฮะ และอันที่เข้าใจว่าเป็นความเป็นจริงทางการเมืองที่อาจจะทำให้ดูเหมือนเดินได้ช้าก็คือว่ารัฐบาลนี้เนี่ยยังไม่พูดเรื่องปฏิรูปภาษีอย่างจริงจัง
อืม
นะฮะ บางคนเขาวิเคราะห์ว่าเป็นว่าฐานเสียงของของพรรค พรรค แกนนำเนี่ยเป็นผู้เสียภาษีนะฮะ บางคนเขาวิเคราะห์อย่างนั้นแต่ถามว่าในระยะยาวเนี่ยเพราะในที่สุดประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนเป็นรัฐบาลเนี่ยจะต้องเดินไปถึงจุดนั้นหรือไม่ผมคิดว่าต้องเดิน ประเทศที่เราดูอย่างพวกสแกนดิเนเวียที่ สวัสดิการดีๆภาษีคิดเป็น สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยเขาเคยผ่านช่วงแบบเราทั้งนั้นแหละ ก็คือว่าช่วงที่ภาษีมันน้อยอะไรต่างๆแล้วในที่สุดมันก็มีเสียงเรียกร้องหรือว่าการปรับเปลี่ยนทางการเมืองที่ทำให้มันไปสู่จุดนั้น
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าคนในสังคมเองเนี่ยจะต้องยอมรับว่านี่คือแนวทางที่จะต้องเดินคนที่เสียภาษีไม่เต็มที่ก็ต้องยอมรับว่าสุดท้ายคุณก็ต้องยอมเสีย
ครับ
นะ
สองปีของรัฐบาลอภิสิทธิ์ ภายใต้เงื่อนไข ความวุ่นวายหรือวิกฤตทางการเมืองที่ผ่านมาทั้งสองปีเนี่ย อาจารย์ประเมินว่าคุณอภิสิทธิ์เมื่อกี้บอกว่าเริ่มต้นก็คิดไปในทางสวัสดิการสังคมที่ดี
ครับ
ที่ทำมาโดยภายใต้เงื่อนไขบริบทดังกล่าว ทำช้าไปไหม
มีทำแล้วนะอย่างเช่นเอ่อเรื่องของเบี้ยยังชีพห้าร้อยบาทที่เราคุยกันอันนั้นทั่วหน้าใช่ไหมฮะแล้วก็ตอบคำถามด้วยว่าปัญหาในอดีตที่ว่ามันมันตกหล่นคนคนที่ลำบากไป เพราะฉะนั้นอันนั้นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มนะครับนโยบายเรียนฟรีสิบห้าปีนี้ก็เข้าข่ายของสวัสดิการได้นะแล้วก็เป็นการตอบคำถามว่านักเรียนที่ยากจนซึ่งไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีเงินมาเรียนอย่างเดียวแต่ว่าไม่มีค่าเครื่องแบบค่าอะไรต่างๆก็ตอบคำถาม
แล้ว แล้วตอนนี้เริ่มสวัสดิการนอกระบบ
นะฮะ ก็เริ่มเข้ามาก็เริ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นถามว่าเริ่มมีไหมนะมีนะฮะเพียงแต่ว่าคืออาจจะรู้สึกว่าไม่ทันใจผม
อืม อืม
<laughs> ผมรู้สึกว่าอยากจะเห็นว่ามันทั้งระบบคืออย่างน้อยเนี่ยให้ได้ปีหกสิบจริงๆอย่างที่ท่านตั้งท่านตั้งเป้าไว้
ครับ
ซึ่งที่ผมไปวิเคราะห์มาเนี่ยมันไม่พูดเรื่องปฏิรูปภาษีไม่ได้แต่ว่าดูเหมือนกับพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดเรื่องนี้กันอยู่
อืม